โดนดูถูก อุ้ม อิษยา ชอบพระเอกร่วมช่อง เข้าวงการมาสักพักแล้วเป็นยังไงบ้าง โอเคเลยค่ะ อุ้มเข้าวงการตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี มีพี่โมเดลลิ่งเข้าไปเจอ แล้วก็ได้เข้ามาที่ช่องสาม แล้วก็ได้เล่นละคร เลยเซ็นสัญญาเลย เป็นปุบปับมาก อุ้มก็งงเหมือนกัน ความกดดันที่ผ่านมาสำหรับอุ้มเป็นยังไงบ้าง โอ้โห กดดันทุกเรื่อง แต่ละบทที่อุ้มรับมันยากมากด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเรื่องภาษา เรื่องบู๊ที่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม แต่เมื่อที่ผ่านมาในหลายๆบทบาท เหมือนได้ทลายกำแพงของตัวเองเหมือนกัน จากที่คิดว่าไม่น่าทำได้ก็รู้สึกว่าโอเค เราทำได้นะ เราเคยโดนดูถูกบ้างหรือเปล่า อุ้มว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์อยู่แล้ว เพราะการงานของเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องใช้รูปลักษณ์ภายนอกด้วย อุ้มก็เหมือนกัน ที่มีคนเข้ามาว่าไม่สวยหรือว่าเราต่างๆนานาเรื่องแบบนี้ มันหลากหลายมุมมองจากคนที่มีมุมมองความสวยในแบบของตัวเองจริงๆค่ะ อุ้มเป็นคนเซนซิทีฟกับเรื่องคอมเมนต์เหมือนกันนะ เพราะมันกระทบต่อจิตใจเราแน่นอน ทำไมเปิดใจสนิทกับไมค์ตอนทำงานด้วยกัน เหมือนเราได้ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นสถานะที่ยากลำบาก หรืออะไรมันทำให้ความสนิทของพวกเราเพิ่มขึ้น เขาก็เป็นพี่คนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาได้หมดทุกเรื่องเลย งานนี้สองแม่อย่างชมพู่และแอฟเลยขอแง้มความลับเรื่องหัวใจเป็นครั้งแรก ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยอมรับแล้วโดยดีว่ามีคนคุยแล้ว แต่พอถามว่าเป็นหนุ่มนอกหรือในวงการ สาวอุ้มกลับขออุบไว้ก่อน เงียบไม่บอกซะงั้น แต่ถึงหัวใจของสาวอุ้มจะเป็นความลับที่เปิดเผยบอกใครไม่ได้ แต่เจ้าตัวก็ขอเปิดเผยแบบชัดๆ คือ แอบปลื้มพระเอกรุ่นพี่ร่วมช่องสามอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์